หลังจากวิกฤตการณ์รศ. 112 หลังจากที่ฝรั่งเศสใช้เรือรบปิดอ่าวไทย เพื่อบังคับให้ไทยยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง รวมถึงดินแดนอื่นๆของฝั่งลาวให้ถูกรวมเป็นอินโดจีนของฝรั่งเศสเมื่อปี 1893 ฝรั่งเศสปกครองลาวอยู่เกือบ 50 ปี และในปีคริสตศักราช 1940 หลังจากช่วงสงครามโลกที่ฝรั่งเศสพ่ายแพ้ต่อนาซีเยอรมันพลตรีแปลกพิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีของไทย ตัดสินใจว่าความพ่ายแพ้ของฝรั่งเศสเปิดโอกาสให้ไทยนั้นสามารถที่จะเข้าไปทวงดินแดนที่เคยเสียไปในช่วงของรศ. 112 หรือในรัชสมัย พระจุลจอมเกล้ากลับคืนมา ซึ่งการปกครองอาณานิคมของอินโดจีนของฝรั่งเศสนั้นถูกตัดขาดความช่วยเหลือ และกำลังบำรุงจากภายนอกเนื่องจากวิกฤตสงครามโลกครั้งที่2และหลังจากการบุกครอบครองอินโดจีนของญี่ปุ่น ทำให้ฝรั่งเศสถูกบีบ ให้ญี่ปุ่นนั้นสามารถที่จะตั้งฐานทัพ เป็นการชวนให้รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีแปลกพิบูลสงคราม เชื่อว่าฝรั่งเศสนั้นไม่สามารถที่จะต้านทานการเผชิญหน้ากับทหารไทยอย่างจริงจังได้ รัฐบาลไทยจึงได้ยื่นข้อเสนอต่อรัฐบาลฝรั่งเศสให้ถือเอาร่องน้ำแม่น้ำโขง เป็นเส้นกั้นพรมแดน และขอให้ฝรั่งเศสรับรองว่าถ้าฝรั่งเศสไม่สามารถปกป้องได้ ก็ต้องคืนลาวและกัมพูชาให้แก่ไทย ไทยและฝรั่งเศส จึงเข้าสู้รบกันตั้งแต่ 28 มกราคม ปี 1941 และญี่ปุ่นซึ่งตั้งฐานทัพอยู่เกรงว่าการสู้รบครั้งนี้จะเป็นอุปสรรค ต่อนโยบายของการเผยแพร่จักรวรรดิญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกจึงเสนอตัวเข้ามาไกล่เกลี่ย ซึ่งทั้งสองฝ่ายไทยและฝรั่งเศส ยินยอมที่จะให้ไทยได้ดินแดนกลับคืนมาโดยไทยนั้นได้ดินแดนที่เป็นข้อพิพาทกลับคืนมาช่วงสงครามโลกครั้งที่2กองทัพญี่ปุ่นได้รุกเข้ามาในลาวและดินแดนอินโดจีนฝรั่งเศสอื่นๆ และเมื่อญี่ปุ่นใกล้แพ้สงคราม ขบวนการลาวอิสระซึ่งเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อกู้เอกราชในช่วงเวลานั้น ก็ประกาศเอกราชให้กับประเทศลาว และประกาศให้ประเทศลาวเป็นราชอาณาจักรลาว หลังญี่ปุ่นแพ้สงครามในสงครามโลกครั้งที่2ฝรั่งเศสก็พยายามที่จะกลับเข้ามามีอำนาจในอินโดจีนอีกครั้งหนึ่ง แต่เนื่องจากการที่เวียดมินปลดปล่อยเวียดนามได้จึงเป็นการสั่นคลอนอำนาจของฝรั่งเศสจนยอมให้ลาวประกาศเอกราชบางส่วนได้ ในปีคริสตศักราช 1949 และได้เอกราชสมบูรณ์ในปีคริสตศักราช 1953 ภายหลังฝรั่งเศสรบแพ้ที่เวียดนาม ในสมรภูมิเดียนเบียนฟู ผู้ที่มีบทบาทในการประกาศเอกราชก็คือ เจ้าสุวรรณภูมา เจ้าเพชรราช และเจ้าสุภานุวงศ์ โดยมีเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้ามหาชีวิต หรือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ จากอาณาจักรล้านช้างหลวงพระบางเดิม และได้รวมทั้ง 3 อาณาจักรคือ ล้านช้างหลวงพระบาง ล้านช้างเวียงจันทร์และล้านช้างจำปาสักเข้าด้วยกันรวมเป็นราชอาณาจักรลาว